ยิ่งใหญ่จัดใหญ่มหากุศล ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองหลวงพ่ออินทร์ประจำปี 2566 และเที่ยวงานเกษตรแฟร์จังหวัดเพชรบุรี เริ่มงานวันที่ 9 ถึง 18 มิถุนายน 2566 ณ บริเวณวัดยางกลางเมืองจังหวัดเพชรบุรี ภายในงานร่วมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต ร่วมปิดทองขอพรพระศักดิ์สิทธิ์ ถวายสังฆทาน ทอดผ้าป่ามหากุศล ระลานตาด้วยสินค้าคุณภาพมากมายครบวงจร อาทิการแสดงสินค้าชั้นนำท้องถิ่น เลือกชิมอาหารคาวหวานหลากหลายเมนูเด็ด ผลิตภัณฑ์จากตาล เลือกซื้อสินค้าโอท็อป สินค้าราคาถูกจากโรงงาน สินค้าเกษตร พืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด มหกรรมเฟอร์นิเจอร์ราคาถูก คึกครื้นกับสวนสนุกชุดใหญ่ และชมคอนเสิร์ตศิลปินดังทุกค่ำคืน 9 มิถุนายนประเดิมงาน สนุกกับคอนเสิร์ต SB Band
ส่งไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี
ทำไมมั้นเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามท
3 ที4ที3ที4ที
ี โคตรดีรู้เรื่องเลย
10 มิถุนายนชมคอนเสิร์ตศิลปินเพลงฮิตแก้วปิ้งไก่วาไรตี้
ผีแก้วปิ้งไก่
หอมลืมใช่ขายอยู่แถวไหนเนี่ย
ขายวัดปะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม
11 มิถุนายนสนุกกับคอนเสิร์ต SB Band
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่ เอสเพรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า
12 มิถุนายนหรรษากับคอนเสิร์ตนีน่าสลินทิพย์
ไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่นะแต่เธอใช่เลยยิ้มให้ทำเฉยจะเป็นเคยแม่เรา ชอบทะเลชอบฟ้า
13 มิถุนายนระทึกใจกับคอนเสิร์ต SB Band
ก็ต่างคนต่างมาล้อต่างบอกว่าไม่มีใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอกจะลวง
14 มิถุนายนชมคอนเสิร์ตศิลปินสาวหมวยเอนจอย
ป้าตัวใหญ่กระโด น้องหาสิพอนี่แหละพี่จ้า เฝ้าอย่าใส่ของอย่ามัวจ้องเสียเวลา ต้มยำคงแซ่บแปลกถึงใจเลยน้องว่า อย่ามัวชักช้า
15 มิถุนายนตอกย้ำความสนุกกับคอนเสิร์ต SB Band
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร
16 มิถุนายนเซ็กซี่สุดกระชากใจกับคอนเสิร์ตปูแดงจอห์นนี่มิวสิก
ย้อนว่าความหักมันเหตุให้เฮาได้น้ำตาพังและต้องหันหลังกลับมาพึ่งน้ำเมาคงดีกรีก็มันเจ็บใจหักไผก็ถือแต่เขานั้นย่ำยี
17 มิถุนายนคึกครื้นกับคอนเสิร์ต SB Band
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันละทีฮือมามาสิขาบคอรักกันรักกันถึงน้อง
และ 18 มิถุนายนสนุกสนานปิดท้ายกับศิลปินสาวโดนัท
เจ็บปานใดก็บ่ตายเจ็บปานใดยังหายใจ สังแน่ใจ อยากสิกัดลิ้นตายตรงนี้
อย่าลืมห้ามพลาดเที่ยวสนุกช็อปกระจายที่งานปิดทองหลวงพ่ออินทร์ประจำปี 2566 และเที่ยวงานเกษตรแฟร์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ 9-18 มิถุนายน 2566 นี้ณบริเวณวัดยางกลางเมืองจังหวัดเพชรบุรียิ่งใหญ่จัดใหญ่ต้องไปทุกวันแล้ว
ต้นตาลยืนตรงเรามารำวงกันนะน้องพี่รำวงเมืองเพชรบุรี รำวงเมืองเพชรบุรีคืนนี้เรามารำกัน เดือนเต็มดวงสง่าดาราเป็นร้อยพันสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรีสวยงามเชิดชัน ดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี